สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ นี้เรามาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ สีขาวขึ้นม้ามานะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้านะครับ ก็เล่นเรือมเหศวรนะครับ ขึ้นเม็ดไปครับ สีขาวขึ้นเม็ดก็เปิดเบี้ยครับ เราจะระเบิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เพราะเรือเราส่องขุนไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นโคนครับนะครับ เปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ขุนขึ้นแล้วนะครับ โคนขึ้นไปครับ เรือมา support นะครับ เราก็เป็นม้าโยงขวานะครับ ม้าโยงขวาขึ้นไปนะครับ ต่อต่อไปนะครับ เป็นฝ่ายสีขาวเดินครับ ก็เป็นม้าเทียมนะครับ เปิดเบี้ยนะครับ ก้ามปูขึ้นไปนะครับ โดนกินตัดนะครับ กินมากินกลับนะครับ ก็ต้องใช้เม็ดใช้เบี้ยนะครับ ใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ ใช้เรือไม่ดีนะครับนะครับ กินขึ้นไปครับ จังหวะต่อไปนะครับ
ว่า
ก็
จะสอนผมยังไง พี่เทพก็เลยลอง
เสริมโคนขึ้นไปนะครับ สีขาวเสริมโคนก็เอาเรือมากดนะครับ กดเล่นๆเป็นหนึ่งทีนะครับ ขุนจะอยู่ตรงที่เดิมไหมนะครับ จะกลัวหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้นะครับ ไม่กลัวนะครับ ระเบิดเบี้ยหน้าขุนขึ้นมานะครับ ท้าตีท้าต่อยท้าชนครับ ขึ้นขุนเก็บขุนให้ที่เรียบร้อยนะครับ เก็บขุนให้เรียบร้อยก่อนจริงๆเราน่าจะขึ้น เม็ดขึ้นไปก็ได้ ขึ้นโคนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ล่อเขานะครับ อ่า เขาก็เอาเบี้ยกินเข้ามานะครับ จะตัดให้เป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับ สร้างแท่นนะครับ ความหมายของสีขาวนะครับ ก็น่าจะปักโคนมาต่อนะ อ่า มาเลยครับ โคนตัวล่างนะครับ เสริมขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับ ตาต่อไปนะครับ ก็เป็นตาของสีขาวนะครับ สีขาวจะเอาไง อ้า ปักโคนมาไล่ม้านะครับ ม้าหนีขึ้นไปหนีดีครับ ขึ้นไปด้านบนก็โดนไล่อีกนะครับ ไม่มีที่ไปนะครับ ถอยครับนะครับ เสียจังหวะนิดนึงนะครับ ถอยกลับมาจับโคนนะครับ ถอยกลับมาจับโคนก่อนนะครับ ตอนนี้โคนของสีขาวมีปัญหานะครับ สีขาวจะเอายังไงครับกินเลยครับผูกก็ต้องกินนะครับ จะหงายนะครับ จะหงายก็ เรือลำล่างเรานะครับลำที่อยู่ใต้โคนนะครับ ขาดอยู่นะครับก็ เอามาจับเบี้ยนะครับ จับเบี้ยก่อนครับ กินสองหนึ่งนะครับ ถ้าต่อไปครับเป็นตาของสีขาวเดินนะครับ ตอนนี้ก็สีขาวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า โดนเรือสองลำนะครับเรือมเหสวนนะครับ นะครับ เข้ามาจ้องโจมตีนะครับหน้าขุนอยู่นะครับ นาอาคตเราก็จะระเบิดเบี้ย มาแล้วครับมาครับ ม้าตัวนี้ขึ้นมา จะกินโคน เปิดระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ เราก็ต้องการเปิดแผลนะครับ เปิดหน้าขุนครับกินมาแล้วครับ กินมาก็ต้องใช้โคนกินขึ้นไปนะครับไปครับ เอ้าเอามาตัดเราเลยนะครับ โอ้โหแม่เจ้ากล้วยทอดกินกลับเข้าไปนะครับ มาทำลายฮวงจุ้ยเรานะครับ ถอยกลับไปหนึ่งตานะครับ จะกินเบี้ยนะครับ จริงๆก็กินได้อยู่แล้วนะครับก็ถอยเป็นเชิงเฉยๆนะครับ จะโดนเม็ดไล่อีกไหมเนี่ยครับ เอาเรือมาผูกไว้ก่อนต้องการแลกเรือกับเรานะครับสีขาวนะครับ ถ้าต้องการแลกนะครับเราก็ยังไม่แลกด้วยนะครับนะครับ เอาโคนขึ้นไปไล่ม้านะครับ จริงจังหวะนี้ต้องจริงต้องใช้เบี้ยนะครับเบี้ยไปไล่ แต่เดินโคนไปแล้วนะครับ เดินโคนไปแล้วอ้าวเดินโดนสวนนะครับ คู่ต่อสู้สีขาวนะครับโดน เถียงทุกตาเดินนะครับ จังหวะนี้เราจะทำไงครับเนี่ยนะครับ เรือที่ตำแหน่ง ขอไข่นะครับขอไข่เจ็ดนะครับเรือของเจ็ดมากดไว้ก่อนนะครับ นำม้าขึ้นไปผูกนะครับ ก็เสริมครับอีกตัวนึงครับตัวเดียวไม่พอนะครับ สีขาวเสริมโคนนะครับจังหวะนี้เราน่าจะต้องระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับเบี้ยหน้าขุนเรานะครับ ที่ตำแหน่งฉอจิ่งนะครับ ขึ้นไปครับ ถ้าโดนปักไล่โคนนะครับเราจะเส้นเจ้าที่นะครับ ให้ไปเลยครับสองหนึ่งนะครับ เพื่อให้แนวแนวรับนะครับ ตัวป้องกันของสีขาวบางลงนะครับ ก็ โยนครับโยนโคนขึ้นไปให้กินเลยนะครับสองหนึ่งนะครับกินมากินกลับไม่โกงครับตำแหน่งนี้สีขาวจะกินเบี้ยแล้วโอ้ไม่กินนะครับ ไม่กินก็จังหวะนี้ก็เป็นคิวของม้านะครับ ม้าเราต้องขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปสิครับนะครับ อ่า วางขึ้นไปแล้วนะครับ โดนเบี้ยมาอีกตัวหนึ่งจะมาทิ่มไล่ม้าเราแน่ๆนะครับ ย่อเรือไหมครับนะครับ ย่อเรือหลอกล่อหนึ่งตานะครับ ย่อเรือครับถ้าเขาหงายเบี้ยเราก็จะม้าไปลุกกินเบี้ยนะครับ นะครับ ย่อเรือครับ สีขาวจะหงายเบี้ยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเอาเม็ดมาปักไล่ม้านะครับค่อมม้ากับเรือนะครับ ถ้าปักไล่ม้านะครับเราจะโยนเรือขึ้นไปนะครับ ตำแหน่งคลองขอไข่นะครับไอ้ไม่ใช่ขอไข่ คลองสามนะครับอ้าวไม่ไม่ทำอย่างที่เราคิดนะครับหลอกล่อไม่เป็นผลนะครับ กินเข้าไปครับ เอามารุกเป็นหนึ่งทีนะครับ รอบนี้ก็น่าจะต้องกินเบี้ยหรือเปล่านะครับกินนะครับ กินก็เอาเรือลุกอีกหนึ่งทีนะครับ หลบนะครับหลบไปหลังเม็ดอืมยังมั่นใจในระบบการรับมือรับของตัวเองครับถอยม้านะครับ เลือกที่จะหลบมาอยู่ตากดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ้อรอมากนะครับ พ่อหนุ่มรูปงามท่านนี้นะครับ หลบขุนหนึ่งทีครับโดนลุกโจมตีบ้างแล้วครับ หุบเรือมาหนึ่งตานะครับ สีขาวจะเอาเรือมาต่อเรือนะครับ เดินม้าขึ้นไปอยู่หน้าเม็ดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสีขาวเอาเรือมาต่อนะครับ มาต่อเราก็จะรุกนะครับที่ตำแหน่งขอไข่สี่นะครับ รุกกินเรือนะครับ ก็คือม้าแลกเรือนะครับม้าแลกเรือ ก็สองหนึ่งนะครับได้เบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ถ้าเรามานับตัวกันแล้วนะครับ ก็สีขาวก็มีตัวมากกว่าหนึ่งตัวนะครับชะเง้อหงายด้วยครับ ค่อนข้างที่จะเป็นต่อนะครับ เป็นต่อ เป็นต่อไม่ใช่เป็นแตนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับก็ ตัดสีขาวเดินนะครับ คู่ต่อสู้ของเรานะครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับ ก็ออนไลน์มานะครับอยู่ไกลด้วยนะครับเป็น ไอ ดี ต่างประเทศครับลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ ลงท้ายว่า อี เอ็น ประมาณนี้ครับอ้าวขุนติดม้านะครับ ลุกเล่นอีกหนึ่งทีนะครับ ลุกเข้าไปหลบไปหลังม้า หลบไปหน้าม้านะครับไปครับลุกครับ มันมีจังหวะที่ม้าเอาไปค่อมเรือนะครับแต่ว่า หลบนะครับหลบก็กดนะครับ กดที่เบี้ยสีขาวนะครับ ขอไข่เจ็ดนะครับ ก็จะก่อกวนไปเรื่อยๆนะครับ ก่อกวนไปเรื่อยๆ ถ้าเราแลกไม่ดีนะครับ แลกแล้วม้าก็กินได้นะครับ ไปตรงการแลกตัวนะครับก็กดไว้ก่อนครับ เดินขุนนะครับมาผูกนะครับเอาม้าไปค่อมครับ นะครับ รีบไปให้ไวนะครับสีขาวก็จะมีตำแหน่งที่ตอบโต้เราได้อยู่นะครับ เดินม้ามาต่อม้าไล่เรือนะครับ นะครับ อ่าเดินม้ามาต่อม้าไล่เรือนะครับจังหวะนี้นะครับ ดีที่สุดครับก็เข้ากลางนะครับ เข้ากลางนะครับระหว่างม้ากับเม็ดนะครับ ไปครับ กดไปอีกหนึ่งดอกนะครับอ่ากินม้าก็กินก็เม็ดเข้าไปครับ สีขาวก็น่าจะกินเบี้ยเรานะครับ กินเบี้ยกินม้าครับนะครับ หงายนะครับลุกไปหนึ่งทีครับนะครับ เบี้ยริมเรายังไม่กินครับลุกไปก่อนครับลุกอีกทีครับน่าหลบแล้วครับ ตำแหน่งนี้เราได้เบี้ยหนึ่งตัวนะครับเบี้ยหงายตัวสำคัญตัวนี้นะครับไปครับ เดินเรือมาซ้อนกันใต้ขุนนะครับอืม ทำอะไรเอ่ยนะครับก็พยายามจะมาต่อนะครับ ย่อเรือขึ้นไปหนึ่งตานะครับจับกินเบี้ยนะครับ สีดำไม่สนเดินขุนกินเบี้ยเลยครับให้กินกันง่ายๆอย่างนี้ก็ต้องรีบกินนะครับ จังหวะนี้ก็ย่อเรือขึ้นไปหนึ่งตา เดินเรือขึ้นไปหนึ่งตาครับ ผูกนะครับผูกเบี้ยนะครับ ก็ลุกหนึ่งทีครับอืมจริงๆแล้ว ขึ้นไปผูกแนวขนานดีกว่านะครับแล้วลุมกินเบี้ยนะครับ ลุมกินเบี้ยนะครับอืมเสียดายนะครับเดินไปแล้วนะครับกินครับ นะครับ ก็ อืมจะบีบกินเบี้ยยังไงครับเนี่ยนะครับไปครับ ไก่เก้าฟ้าก็พลาดเหมือนกันครับก็ โปรดรับชมนะครับด้วยความบันเทิงนะครับไก่เก้าฟ้าก็ไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่เซียน นะครับไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่เซียนนะครับ ก็ มีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับคอมเมนต์กันได้นะครับเดินเม็ดขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้เม็ดนะครับ ไปกินเบี้ยตัวสำคัญตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะเป็น ไล่เรือเบี้ยผูกนะครับนะครับ เรือกดนะครับกิน เบี้ยไปเรียบร้อยนะครับ ขุนหลบก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ขยับเรือหนีนะครับ ขึ้นมานะครับ อ้าว นับสิบหกนะครับอ้าวกินเลยครับ นะครับ อ่าไปครับ เจ็ดแล้วนะครับแปดแล้วครับ บีบเข้าไปครับ สิบนะครับ อย่าไปอีกครับ ก็ขยับตานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจนทันพอดีนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ